แต่วันนี้ แอเดียเบต้าถูกสั่งให้ไปปิดดีลของมาร์ติน ซูบิเมนี่ให้ได้ นี่คือสิ่งที่อัปเดตนะ ทีนี้ถามว่าอิซักกับอาร์เซนอล มันชัดเจนมากที่อาร์เซนอลจำเป็นที่จะต้องมีกองหน้าอย่างอเล็กซานเดอร์อิซัก หน้าร้อนนี้ถือว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งกองหน้า สโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยตกเป็นข่าวกับอิซักเหมือนกับอาร์เซนอลเพราะเป็นคู่แข่ง อย่างไรก็ตามความต้องการในการไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งสองทีมจะได้สิทธิ์เหมือนกัน มันขึ้นอยู่กับเหตุผลบางประการ มันขึ้นอยู่กับอิซักว่าเขาจะเลือกทีมไหน และมันขึ้นอยู่กับอาร์เซนอลด้วย เพราะอาร์เซนอลจะต้องใช้เงินจำนวนมาก อาร์เซนอลเนี่ยนะครับอาจจะไม่จำเป็นต้องขายผู้เล่นออกไปก่อนเหมือนกับหลายๆทีม แต่อาร์เซนอลสามารถที่จะใช้เงินจำนวนมาก ได้ทันที เขาต้องเลือกนะครับระหว่าง